ต้นไม้ก็สดชื่น ทำน้ำหมักค่ะขวดเบียร์ ขวดเบียร์ก็จะมาใส่น้ำหมัก พวกผลไม้รากไม้มะละกออะไรเนี่ย นะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศค่ะ เช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศเช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศ ต้นไม้ก็สดชื่น ต้นไม้ก็สดชื่น หลังบ้านก็จะรกๆหน่อยค่ะ อะไรก็ไม่อยากจะทิ้ง อะไรก็เสียดายค่ะ ขวดเบียร์ก็ไม่ ทำน้ำหมักค่ะขวดเบียร์ ขวดเบียร์ก็จะมาใส่น้ำหมัก พวกผลไม้รากไม้มะละกออะไรเนี่ย ต้นไม้ก็สดชื่น ท้องฟ้ามื้อนี้ท้องฟ้าสีไล่ๆเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดสิออกบ่ เช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศ ทำน้ำหมักค่ะขวดเบียร์ ขวดเบียร์ก็จะมาใส่น้ำหมัก พวกผลไม้รากไม้มะละกออะไรเนี่ย ก็ทำน้ำหมักค่ะขวดเบียร์ ขวดเบียร์ก็จะมาใส่น้ำหมัก พวกผลไม้รากไม้มะละกออะไรเนี่ย ก็ ตกไม่ตกเลย ตกก็มาตกคืนที่เราไม่หยุดอืมน่าเสียดาย ต้นไม้ก็สดชื่น นะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศค่ะ ทำน้ำหมักค่ะขวดเบียร์ ขวดเบียร์ก็จะมาใส่น้ำหมัก พวกผลไม้รากไม้มะละกออะไรเนี่ย ก็ จากนั้นก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ทานกาแฟเสร็จก็จะเริ่มทำงาน เช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศ <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศค่ะ ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟกับจิตตาค่ะทุกคน จิตตาบรรยากาศหลังบ้าน ท้องฟ้ามื้อนี้ท้องฟ้าสีไล่ๆเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดสิออกบ่ ต้นไม้ก็สดชื่น เช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศเอาบรรยากาศต้นไม้ นี่พ่อบ้านก็มารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่น นึกว่าฝนจะตกวันนี้ไม่ตกเลยสายหยุดให้ฝน หลังบ้านก็จะรกๆหน่อยค่ะ อะไรก็ไม่อยากจะทิ้ง อะไรก็เสียดายค่ะ ขวดเบียร์ก็ไม่ จากนั้นก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ทานกาแฟเสร็จก็จะเริ่มทำงาน คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เพื่อนๆก็คงจะไปได้ เยอะแล้วแต่จิตตาเขาเพิ่งจะตื่นนะคะ นี่แหละเพื่อนว่ามีก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆ หลังบ้านก็จะรกๆหน่อยค่ะ อะไรก็ไม่อยากจะทิ้ง อะไรก็เสียดายค่ะ ขวดเบียร์ก็ไม่เอาบรรยากาศต้นไม้ นี่พ่อบ้านก็มารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่น นึกว่าฝนจะตกวันนี้ไม่ตกเลยสายหยุดให้ฝน ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟกับจิตตาค่ะทุกคน จิตตาบรรยากาศหลังบ้านจะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆจ้า จะมาหั่นหั่นหั่น หั่นทำปุ๋ย นะคะ มะละกอมะละกอสุก นั่ง ชิวๆนะคะเพื่อนๆดื่มกาแฟยามเช้าค่ะ เช้านะคะเพื่อนๆนั่งดูบรรยากาศ <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็สดชื่น มีก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เอาบรรยากาศต้นไม้ นี่พ่อบ้านก็มารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่น นึกว่าฝนจะตกวันนี้ไม่ตกเลยสายหยุดให้ฝน เพื่อนๆก็คงจะไปได้เยอะแล้วแต่จิตตาเขาเพิ่งจะตื่นนะคะ นี่แหละเพื่อนว่า <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆจะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆจ้าจะมาหั่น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 ทำปุ๋ย อ่ามะละกอมะละกอสุก จะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆจ้าจะมาหั่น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 ทำปุ๋ย อ่า มะละกอมะละกอสุก <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศค่ะ <laughs> นั่งชิวๆหลังบ้านค่ะ ทานกาแฟนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คงจะไปได้ เยอะแล้วแต่จิตตาเขาเพิ่งจะตื่นนะคะ นี่แหละเพื่อนว่า ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟกับจิตตาค่ะทุกคน จิตตาบรรยากาศหลังบ้านจะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆจ้า จะมาหั่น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 ทำปุ๋ย อ่า มะละกอมะละกอสุก หลังบ้านก็จะรกๆหน่อยค่ะ อะไรก็ไม่อยากจะทิ้ง อะไรก็เสียดายค่ะ ปวดเบียก็ไม่ ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟกับจิตตาค่ะทุกคน จิตตาบรรยากาศหลังบ้าน นั่ง ชิวๆนะคะเพื่อนๆ ดื่มกาแฟยามเช้าค่ะ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยค่ะ ว่าได้ได้จักเวียกอยู่ค่ะมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้า ต้นไม้ก็สดชื่น จากนั้นก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ทานกาแฟเสร็จก็จะเริ่มทำงาน ตกไม่ตกเลย ตกก็มาตกคืนที่เราไม่หยุดอืมน่าเสียดาย ท้องฟ้ามื้อนี้ท้องฟ้าสีไล่ๆเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดสิออกบ่ <laughs> ทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆ มาดื่มกาแฟกับจิตตาค่ะทุกคน จิตตาบรรยากาศหลังบ้าน ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยค่ะ ว่าได้ได้จักเวียกอยู่ค่ะมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้า จากนั้นก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ทานกาแฟเสร็จก็จะเริ่มทำงาน เอาบรรยากาศต้นไม้ นี่พ่อบ้านก็มารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่น นึกว่าฝนจะตกวันนี้ไม่ตกเลย สายหยุดให้ฝน